สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะขอบคุณ ทั้ง FC ใหม่และ FC เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องคะ แนวทางตัวเลขก็มี เข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ มีขึ้นมีลง มีเข้ามีออกปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า แอดมินก็จะพามาสรุปแนวทางฮานอยมัดรวมของเมื่อวานนะคะ เราค่อยมารับชมของวันนี้กันนะคะ2 3แอดมินเจาะไม่เข้าตารางกำลังวันมานะคะ2 3ส่วนล่าง 5 6 นะคะ เข้านะ5 6 นะ แปลงล่างแต่มาตัวเน้นให้ 9 7 นะคะ หลุดให้เด่น 9 นะคะ เจาะไม่เข้านะคะ 8 8 ก็หลุดนะคะ 6 7 นะคะ ก็หลุดไป 53 มีไหมไม่มีนะ 53 หลุด 26 แล้วก็หลุด 57 นะคะ เข้านะ 57 สรุปแล้วก็เข้าอยู่2น้อยนะคะ เฉพาะกิจแล้วก็ VIP นะคะ ก็ยินดีกับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านด้วยนะคะ ที่ได้แนวทางไปนะคะ เราก็มารับชมนะคะ อันนี้คือแอดมินสรุปให้ก่อนนะ สรุปนะคะ สรุปให้นะคะ ดูวันที่ด้วยนะคะพ่อแม่พี่น้องจ๋าเราก็มารับชมของวันที่1กันนะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี 2 8 7 0 6 1 นะคะ ส่วนเด่นนะคะแอดมินให้เด่นไปที่ 0 ก็ยังชอบ 0 กับ 8 นะพี่น้อง ก็จะยังเป็น 0 กับ 8 นะคะ ก็เปลี่ยนเป็น 2 ก็ได้นะคะ0 กับ 2 นะจะได้ไม่ซ้ำกันเนาะ เด่น 0 นะคะที่แอดมินชอบก็เป็น 0 1 นะ เด่น 2 ก็จะเป็น 2 0 นะคะ แล้วก็จะเป็น 2 6นะคะ26หรือ29นะคะ ส่วนชุดกันนะคะก็จะเป็น78นะคะ78 68 76นะคะ60 60 90 97นะคะแล้วก็จะเป็นตัวเด่นก็จะเป็น39 39 36นะคะตัวนี้ ตัวเน้นชอบนะคะส่วนกันเบิ้ลนะคะก็จะเป็น0 0 1 1 4 4นะคะ ตัวที่แอดชอบก็จะเป็นชุดเด่นนะคะชุดการนะคะ แล้วก็จะเป็น ตัวนี้นะคะแล้วก็จะเป็น68ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดเลิฟกดไลค์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ รวยๆเฮงๆปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า